สบายดีพี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพี่น้อง ตอนนี้ก็รถขายเครื่องมาแล้วพี่น้องนี่ ขายของเล่น
สิมาตั้งก่อนหมู่
สิมาตั้งก่อนหมู่เลย เพิ่นมาติดต่องานลงเลยพี่น้อง มื้อลำเรื่องเนาะ
บักสไลเดอร์โตเก่าเถอะ โตเขาเล่นบักกุ้งไก่
ไปได้เบิดเด้ เจ้าได้ก็อยากมา เจ้าได้ก็อยากมาเด้ เจ้านี่ก็อยากมา
ไปอย่าอ่านเลย แต่เบิ่งเขาจ้างมาลงแล้วยังเอาเก็บเงินเขา
เขามาบุญได้ฟัง เขามาจอง
<laughs>
เ
ตัน พวกน้อยเลี้ยงแกะ ฮู้เรื่องฮู้ราว ยังเห็นรถตู้ก็ว่ารถจักรคนโลด เอาไปเอามาน่ะ รถตู้น่ะ เฮาสิแล่นใต้หนทางก็บ่ได้
รถตู้มีทะเบียนล่ะวะ
โอ้ย
บ่มีก็รถตู้เขาก็ย้ายไปก่อน
จักไผสิเอาเจ้าได้
มึงระวังเด้อ อีน้อยๆ ซ้อนรถนี่เด้อ
เพิ่นมาติดต่อแล้วพี่น้องเอ้ย หมดมื้อบุญ วันที่ 29 มื้อนี้วันที่ 6
น้องคือมาสวยแท้บ่ สบายดีพี่น้อง
โอ้ เจ้าได้หมากโมใหญ่ ได้ยินข่าวอะ มาปั่นเฮาเด้อปิ้งหนึ่ง
<laughs> มาปั่นเฮาเด้อปิ้งหนึ่ง
ก็หมาก
สิไปไสน่ะ
ไผเว้า
เฮานี่เห็น
โอ้ย จักหน่อยเขาลุงสิไปยังสิเอาขึ้น เมื่อกี้นี่เพิ่นมาติดต่อเรื่อง
สไลเดอร์
ลงสไลเดอร์แล้วก็ขายของพี่น้องเอ้ย
เด้งดึงว่าสิ
เอาลง เขาลุงสิไปยังสิเอาขึ้น โอ้ย
ขี่เด้งดึง เต้น ขึ้นจนตก
เจ้าภาพขี่ฟรีเพิ่นว่า
เฮา
ก็สิให้ลงงานก่อนจัก
เฮาสิไปหาเสิร์ฟอาหาร
คัน เออ แม่นแล้วโต คันอันเขาเจ้าบ่ติดงานก็สิให้เขาเจ้ามาลงก่อนสองสามมื้อเนาะ เพราะว่าสิให้ลูกหลานได้ขึ้นก่อน มันจั่งคนบ่หลาย คันคนหลายมื้อบุญก็ โอ้ย มันยากพี่น้องเอ้ย ยากเบิ่งเนาะ อันนี้ไคแน่ ลงก่อนสองสามมื้อ มาขี่ก่อนสองสามมื้อ
กระแจนำพ่อ ກະແຈພໍ່
ກະແຈຢູ່ໃນພຸ້ນ ກະແຈ.
ເອົາ ປ້າດຳຄືຂຶ້ນມາທາງນີ້.
ແ
ລ້ວຄືໄປບຸນທາງນັ້ນ.
ນີ້ມາເບິ່ງໂບ ອັນໂມຫຳນີ້.
ບອກວ່າຊິບຸນ.
ພໍ່ລຸງຊິໄປປາກຊ່ອງ ແມ່ນບໍ່? ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ໄປ ຄ່ຳພຸ້ນແຫຼະໄປກໍໄດ້ ແມ່ນບໍ່? ແຈກໝາກໂມເຈົ້າເວົ້ານະ.
ອ່ະ ເຍື່ອໄປໃສມາ ໂອ້ຍ.
ຄັນເຂົາເຈົ້າວ່າງກໍໃຫ້ເຂົາເຈົ້າມາກ່ອນ 2-3 ມື້ເນາະ. ຄັນບໍ່ວ່າງກໍມາມື້ດຽວ ແຕ່ຄັນມາກ່ອນກໍດີ ລູກຫຼານຫຼາຍຊິໄດ້ຂີ່ກ່ອນ. ຂາຍເຄື່ອງພ້ອມ ສະໄລເດີພ້ອມ ເລີ່ມມາຈັບຈອງ. ຄືບໍ່ເອົາຄັນນະໂລດ ມັນຈັ່ງໄວ. ຊິໄປໃສບັດນີ້? ທ່ຽວຂຶ້ນທ່ຽວລົງແທ້ ມາຕວດງານແທ້. ຕວດງານວ່າຊິລົງໝາກເດີຢູ່ໃສ? ຫຼ້າຊິເອົາໝາກເດີລົງຢູ່ໃສລູກ? ລົງໃນໄຮ່ນານີ້. ໂອ້ ມັນບໍ່ເໝັນຂີ້ໂບ້ບໍ່ລົງໄຮ່ນາ? ໝ່ອງໃດລູກ ໝ່ອງໃດ? ຫຼ້າຊິເອົາສະໄລເດີລົງໃນໃສ? ລົງໃນນີ້. ເອີ ມັນຈະບໍ່ໄກເນາະ ມັນຈະບໍ່ໄດ້ຍ່າງເນາະ. ເອີ ໃນນີ້ບໍ່ລູກ? <laughs> ເອີ ລົງໃນນີ້ສະໄລເດີນະ. ເອີ ລົງໃນໄຮ່ນາເລີຍເນາະ ສະບາຍ ຕຶ້ມໆຢູ່ໄຮ່ນານີ້ເລີຍ. ຕໍ່ກ່ອນເພິ່ນຊິເອົາລົງໃນໄຮ່ນານີ້ເດີ້ ປ້າລຸງ ສະໄລເດີນະ. ໝາກເດ້ງດຶງເດ້ສະລູກ ເດ້ງດຶງນະ ເອົາລົງໃສເດ້ງດຶງນະ? ເດ້ງດຶງກໍລົງນີ້. ທັບກັນແລ້ວບໍ່ດຽວນີ້? ທັບກັນແລ້ວບໍ່? ເອີ ທັງເດ້ງດຶງທັງສະໄລເດີເອົາລົງໝ່ອງດຽວກັນໂລດ. ເອີ ອີຫຍັງລູກ? ເອີ ລົງນີ້ໂລດ. ໂດຍ. ເອີ ເດີ້ ບັກຫຼ້າສິຂີ່ບໍ່? ຫຼ້າສິຂີ່ເດ້ງດຶງຫຼືເດີ້? ຫຼ້າສິຂີ່ໝາກເດ້ງດຶງຫຼືຂີ່ໝາກເດີ້? ຂີ່ໝາກເດີ້. ບໍ່ຢ້ານບໍ່? ບໍ່ຢ້ານ. ຄືເກັ່ງແທ້. ໂດຍ. ເອົ້າ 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 ເຂົາພາກະໂດດແນວນັ້ນບໍ່ຂີ່ນະ? ເອີ ຄັນຂີ່ແລ້ວຕ້ອງກະໂດດບໍ່? ຢ່າກະໂດດນະເຮີ້ຍ ຈັກໜ້ອຍເຈັບ. ເດີ້ຄືບໍ່ໄວ້ຢູ່ເທິງພຸ້ນລູກ? ເດີ້ຄືບໍ່ເອົາໄວ້ຢູ່ເທິງພຸ້ນ? ເອົາໄວ້ຢູ່ເທິງພຸ້ນພໍ່ວ່າ. ເອີ ເອົາໄວ້ຢູ່ໂບ້ພຸ້ນ. ເອີ ໄວ້ແຖວນີ້ເລີຍ. ໄວ້ໃນໄຮ່ນານີ້ເລີຍບໍ່ລູກ? ເອີ ໄວ້ໄຮ່ນາເລີຍ ປ້າລຸງເອີຍ ສະໄລເດີນັ້ນ. ຫຼ້າກະສິຂີ່ບໍ່? ຂີ່ກັບໃຜນີ້? ຂີ່ກັບມິນ. ຂີ່ກັບເອື້ອຍມິນແລ້ວໃຜອີກ?
ແມ່.
ຂີ່ກັບແມ່.
ມິນ.
ສາມຄົນນີ້. ໂອ້ໂຫ ຄືຂີ່ໜ້ອຍຄົນແທ້. ເຕັ້ນນັ້ນນະ ເຕັ້ນສະໄລເດີນະ. ບໍ່ໄປໄດ້ສວນນະ. ຢ່າເຮັດ ຈັກໜ້ອຍວິນຫົວ. ໂອ້ ມ່ວນບໍ່ຂີ່ສະໄລເດີ? ມ່ວນແຮງ. ຈົນບໍ່ຢາກກິນເຂົ້າກິນນ້ຳ. ປີກ່ອນນະພາໄປກະຢ້ານ. ເອີ ບໍ່ແມ່ນປີກ່ອນ ຊ່ວງຫົວປີນະພີ່ນ້ອງ ຢ້ານ. ຊ່ວງແລ້ວເຂົ້າໃໝ່ໆນະ. ນ້ອງກໍມາຂີ່ໃນງານບຸນບ້ານປັງນີ້ແຫຼະ. ຕິດໃຈບາດ. ເອີ ໄວ້ໃນໄຮ່ນາເລີຍ. ຢ່າໄປທາງນັ້ນນະ ຢ່າໄປ ຢ້ານໄຟ. ຫຼົບມາພີ້ລູກ. ພຸ້ນ ພຸ້ນ ໄປທາງພຸ້ນ. ເອີ ໄປຫຼົບ ຫຼົບ ຫຼົບ ໄປພຸ້ນ ໄປພຸ້ນ. ຢ່າຫຼິ້ນໄມ້ ຢ່າຫຼິ້ນໄມ້ ມັນຊິຖືກຫົວເຈົ້າຂອງ.
ເອົາໄປ.
ຊິເອົາໄມ້ໄປໃສ?
ເປັດ ຕີເປັດ.
ຕີຫຍັງ ເປັດມັນກໍຢູ່ທົ່ວມັນ.
ป้าๆ ออกไปชวนไอ้โน่ขี่สไลเดอร์นำ ป้าถิ่มไม้นะ ไป ไป เออ ชวนไอ้โน่ขี่สไลเดอร์นำเนาะ ไป ออกมา เออ บัดแล้วจั่งมาตั้งพี้ มันแดดนี่ ไปก่อน บัดแล้วจั่งให้เขาตั้ง เบิ่งๆ พ่อเปิดให้ เอาไป ไป ไป สิเอาไปหยังขี้หินน่ะ เอา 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 เอาเบิ่ง เอา มา ไปชวนไอ้โน่ขี่สไลเดอร์นี่ ออกมา มันแดดลูก เอาใหม่ สิเอาไปเฮ็ดหยัง บ่ลูก สิไปไสลูก ปิดเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้ เอาใหม่ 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 โส่งเสื้อเปื้อนหมดแล้ว อย่าจกได๋ กะปูหนีบมือได๋ กะปูหนีบมือได๋ โดย ย่าน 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 โดย โดย ย่าน ย่านเด้ ย่านกะปูโลง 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 เอา บ่สิมาฮ้ายพ่อเฮ็ดหยัง เต้นนี่ก็เต้น คลิปนี้ก็ขอลาก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบบุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจ ฝากคอมเมนต์เขยหล่าแล้วก็น้องกรเด้อ สบายดี โดย โดย โดย